นี่เป็นสองห้องนอนแบบ แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะ ก็เข้ามาถึงเนี่ยมันจะเป็น private lift นะ นี่นี่คือ lift นะ เราออกมาจาก lift ปุ๊บก็คือห้องเราละนี่นะครับ แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะฮะ เดินมาก็จะต้องเดินมาว้าวที่ตรงโซนของ living นะ ห้องนี้มันอยู่โซนพิเศษ สังเกตได้ว่าเพดานสูงมากนะฮะ นี่สูง สามจุดห้า เมตรนะ สูงแบบโอ้ สูงเป็น loft เลยนะฮะ ความงามของมันก็คือว่ากระจกบานใหญ่อีกแล้วนะครับ กระจกบานใหญ่มากนะฮะ แล้วก็เป็น living ที่แบบเปิดถึงกันอ่ะ ผมว่านี่พักตากอากาศก็ต้องประมาณนี้แหละเนี่ยอยู่นั่งชิลๆอยู่ในห้องดูวิวเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยเนี่ยวิวจริงของห้องก็อย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบังนะ วงศ์อมาตย์มันเป็นคอนโดติดหาดจริงจังนะฮะ ส่วนของครัวก็จะได้บิวตัดเต็มนะ ได้ island ด้วยนะ ห้องนี้อาจจะกินข้าวเล็กไปนิดหนึ่งนะ เทียบกับพื้นที่ แปดสิบเจ็ด แต่ด้วยความที่ว่ามันมีทั้ง private lift แล้วก็ มันจะเสียพื้นที่ทางเดินไปนิดหนึ่งนะฮะ ห้องนอนเล็กก่อน ห้องนอนเล็กก็ อันนี้มาตรฐานนะวาง queen size แต่ว่าส่วนที่เจ๋งก็คือ นี่นะกระจกบานสูงมากนะครับ ด้านริมเราก็ยังมองเห็นหาดอยู่นะฮะ เพราะว่าฝั่งริมเนี่ยมันไม่ได้มีคอนโดอะไรมาบังวิวเรา ห้องน้ำห้องน้ำนี้ก็มาตรฐานนะเป็น terrazzo มีที่อาบน้ำนะ ผมว่าการออกแบบแบบเออมันดูละมุนละไมเนี่ยนะ ดู cozy สบายตานะ ตรงนี้เป็นทางเดินนะ มันจะเสียพื้นที่ทางเดินนิดนึงก็ อ่ะ ต้องทำใจ อันนี้เป็นห้อง master นะครับ ห้อง master ก็สวยนะครับ กระจกบานใหญ่ เพดานสูง สามจุดห้า เมตร ชอบจริงๆ นะครับ เตียงนะ ก็กระจกนี่เป็นเข้ามุมนะ แล้วก็ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างก็วิว วิวก็ประมาณนี้เลย เพราะว่านี่เป็นวิวจริงนะ หันไปทางจริงของฝั่งห้องนี้นะฮะ นั่นจะเป็นคอนโดตากอากาศนะฮะเขาก็วางแบบเนี้ย ดูดิ วางอ่างล้างมือมาข้างนอกอะไรเงี้ยก็ ผมว่าแล้วแต่สไตล์แหละนะ มันทำให้ห้องน้ำมันแบบ outside in inside out นะ โซนเปียก โซนแห้ง โซนสกปรก โซนสะอาดอะไรแยกกันหมดนะครับ อ่างอาบน้ำก็มี แล้วก็เป็นกระจกเข้ามุมด้วยนะครับ ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูคอนโดแบบ เออ สเปคดีๆอ่ะนะ ที่ดินเขาดีจริงๆนะ อยู่ริมหาดจริงจัง ก็เขาก็อยากจะทำของทุกอย่างมาให้มันสมบูรณ์นะ ซึ่งก็ดูแบบ เออ ดูดีอ่ะ โครงการใส่ใจรายละเอียดเยอะดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาลองดูกันนะ